สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ แค่มาลองทำตามที่น้องๆ เอฟ ซี ทางบ้านของเราเนี่ยแนะนำมา น้องเขาบอกว่าให้เปลี่ยนทรงผมผอ.เป็นทรงที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วผอ.จะมีหน้าตาแปลกๆ น้องเอิร์ธก็บอกด้วยว่าไม่สามารถเปลี่ยนกลับได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะแก้ไขแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยบอกมาตั้งแต่ตอนที่เกมอัปเดตช่วงแรกๆเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทรงผมเนี่ยมีอิทธิพลกับใบหน้าค่ะ ถ้ามันไม่เข้ากับเรา ว้าวุ่นเลยดิทีนี้ เอาล่ะ ไม่แกล้งผอ.แล้ว ขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะคะ ที่มาร่วมแบ่งปันกัน ทุกคนสามารถ support และช่วยพี่แตงกวาดันคลิปได้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย